สมาชิกมื้อนี้ครับ สวัสดีพี่น้องชาวยูทูบ มาเบิ่งมื้อนี้ คนไปเก็บเห็ดนะครับ จักมาแต่ไสเนี่ย สิได้กินบ่มื้อนี้ <laughs> เดินไปแล้วครับ สอง สี่ หก เจ็ด แปด เก้า คน เลยบู๊นะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า ทุ่งไร่ทุ่งนา ฝนครึ้มพอดี มาแล้วครับ ได้วุ เบิ่งผลงาน ได้บ่ ได้บ่
ได้
เบิ่งนะ โอ้ นี่นะครับ ได้ส่ำนี่ล่ะ บ่ได้ไปนำ นี่ครับ
พูดกระต่ายเห็ดพวก
เต็มตาครับ
นี่ครับ ตาครับ
โอ้ เต็มตา บ่บอกกัน โอ้ บ่เจ็บก็ได้ครับ มีแต่บอกเห็ดก็หา เออ ไปโลด ไปโลด
แม่ แม่ เที่ยวไม่ แม่ แม่ ไม่นั่น
ไปเสต่อ มาเบิ่งครับบัดนี้
เอาคันไม้นะ แล้วก็สิมาเอาอันเที่ยนี่
ครับ มากินแกงเห็ด เก็บบางเช้านี่ เป็นเมนูหลายๆ
ไปล่ะ
กุ้งแช่น้ำปลา ทอดหมู โอ้ หลาย
หลายอย่าง ขึ้นนั่งเต็มเขาสินั่งแต่
นะครับ FC
นั่งนะเจ้า
นะครับ มาซิม
เอาเข้า